สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้ค่ะดิฉันยืนอยู่ที่โรงแรมแมริออทสุขุมวิท 57 ค่ะ กับบรรยากาศงานสัมมนารวยด้วยล้อ แฟรนไชส์รถเช่ามาตรฐานไทยเร้นท์อะคาร์บรรยากาศจะเป็นยังไงติดตามได้เลยค่ะ
ท่านต้องนึกก่อนนะครับ กระบวนการแฟรนไชส์คือแฟรนไชส์ซอสร้างระบบที่แข็งแรง ให้เกิดขึ้นแล้วเราเข้าไปเกี่ยวใช้ประโยชน์จากระบบที่เขาสร้าง ถ้ามีโอกาสท่านไปดูระบบของการ control ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ของไทยเรนท์อะคาร์ท่านจะเห็นว่าเขาบริหารจัดการคน เช่ารถอย่างไร นะระบบเหล่านี้เนี่ยมันจะลงไปสู่แฟรนไชส์ซีด้วย
สิ่งที่เราต้องมั่นใจว่าแฟรนไชส์เราออกไปแล้วทำได้คือ เราต้องทำสาขาให้เสร็จก่อน เราก็คุยกันในทีมงานว่าแฟรนไชส์เราไม่ควรจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นในที่สุด และแฟรนไชส์เราก็ไม่ควรจะให้คนเสนอที่เข้ามา เพื่อที่จะให้ไปเลือกทำแฟรนไชส์เพราะอะไรครับ ผมรู้เรื่องรถเช่าดีกว่าคนอื่น ผมรู้ภูมิศาสตร์ ผมรู้ทำเลดีกว่าคนอื่น ผมเคยพูดเล่นกับทีมงานว่า เฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมาทำแฟรนไชส์กับผมเนี่ยเหมือนมาขอลูกสาวผมเลยนะ เพราะผมทำมันทั้งชีวิตอะ
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของบรรยากาศงานสัมมนารวยด้วยล้อแฟรนไชส์รถเช่ามาตรฐานไทยเร้นท์อะคาร์นั่นเองค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจในเรื่องของแฟรนไชส์นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ 0855954000 หรือ www.thairentacar.com ค่ะ